สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูนะครับ ไร่สวนผสมของแท้นะครับ มีทั้งกล้วยนะครับ หอมทอง มีทั้งพริกนะครับนี่ นี่นะครับพริกดกเลยนะครับนี่ ลูกเต็มไปหมดนะครับ ข้าวโพดนะครับผม ข้าวโพดนี่คือปลูกแซมกล้วยเลยนะครับ ดูครับนี่เอ้ย นี่คือเกษตรแบบพ่อผัดนะครับ ทำทุกอย่างนะครับผม ทั้งข้าวโพด ทั้งพริก ทั้งกล้วยนะครับ ดูโอ้ยนะครับพ่อผัดอยู่ตรงนั้นนะครับผม นี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราจะเดินไปหาแก แต่ตอนนี้ดูก่อนครับนี่โอ้ห่วยเสี่ยวหยังกันแน่เนาะนี่เนาะเฮ้อทั้งบักพริก ทั้งข้าวโพด ทั้งกล้วย <laughs> เอีย
สิใส่ฝุ่นแล้วละกล้วยก็สิใส่ฝุ่นแล้วละเนี่ย
โอ้
ใส่พริกแล้วก็จังสิใส่กล้วย
อืม
กะว่ามันออกก็นอกก็กิน อยู่ในมาแทงกิน
อืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยไปหา เดี๋ยวค่อยไปดูแกนะครับผม มานี่ก่อน
เอากระโพดออกแล้วแล้วจังสิใส่
อืม
ฝุ่นมัน
นี่นะครับ ดูครับนี่
โอ้ยน้ำห้วยพุ่งจะใสไหมโอ้ยสารน้ำคุณคุณลงหันพริกใต้เกือบหมดเลยเหลืองเนี่ยเป็นขี้มินหมดเลยครับ
นี่นะครับกล้วยครับนี่ นี่กล้วยนะครับ
นี่น้ำพึ่งใส
นี่พริกนะครับผม นี่นะครับ
ใช้ได้สี่ห้ามือจะพริกทุ่มเขียวขึ้นมาสั้นนะพริกกูดมัดว่ะ
อืม ดูนะครับนี่
กล้วยใบขาวมัดบางหันล่มอันนี้พุ่มใบมันเขียวอ่ะ
นี่คือสวนผสมอย่างแท้จริงนะครับ สามารถปลูกพืชได้สาม สามชนิดนะครับ รวมกันเลยนะครับผม พริก กล้วยนะครับ ดูครับนี่ กล้วยก็อย่างสวยเลยนะครับนี่ ดูครับ โอ้ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะไปหาพ่อแกนะครับ ให้ดูสวนก่อนนะครับผม วันนี้นะครับมีมาหาพ่อผัดนะครับผม พอดีเลยครับ เห็นแกรดพริกรดกล้วยนะครับผม คนขยันนะครับ ยะ นี่นะครับ จักเดือนละพริกนี่ จักเดือนละ
สองเดือนแล้วนี่สองเดือน
<laughs>
พอดวันพอดมวนเสาร์พอดสองเดือน
อืมข้าวโพดนี่พ่อขายหรอบ่นี่
ครบสองเดือนหกสิบมืออีกวันเสาร์นี่ก็ออกได้
ข้าวโพดนี่บ่
เออแก
โอ้ยเอามาลองกันเด้อ <laughs> แซ่บบ่ข้าวโพดปลูกสามอย่างนี่ <laughs>
อันนั้นพอเบิ่งกันพวกผักใหญ่ๆอาจจะแก่นะเอาไปต้ม
ครับ อืมนี่นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ <laughs> มาตู่ นี่
น้ำมันเพิ่งใสนะเพิ่งเขียวนี่อันนั้นที่แรกกล้วยใบขาวหมดน้ำมัน
อืม อืม
ขุ่นน้ำมันเป็นตะกอน พริกท่วมจะฝืนเขียววางหันเหลืองปั้นซีเมนต์เลยนะ
อืม
คันน้ำห้วยมันจังซี่แล้วคันน้ำขุ่นนี่มันเฮ็ดหยังบ่ขึ้น คันน้ำใสนั่นแม่น น้ำเจาะน้ำบาดาลสู่น้ำห้วยบ่ได้ดอก คันน้ำขุ่นแล้วแพ้น้ำบาดาล
บักพริกนี่จักเดือนเกาะ พริกก็สองเดือนคือกันบ่
สองเดือนด้วยกัน
ข้าวโพดเดะ
โพดก็ครบหกสิบมื้อวันเสาร์นี่คือกัน
บ่ กล้วยเดะ
กล้วยก็สองเดือนคือกันแหล้วเนี่ยเพราะว่าน้ำมันขุ่นเลยมันบ่ไปบ่มามันบ่ได้พอถึง
<chuckles> อืม
มันก็ได้เดือนละสี่ก้านนั่นแหละเนี่ย
อืม
ถ้าน้ำมันขุ่นแม้แต่พริกมันก็ยังบ่ขึ้นกล้วยใบขาวหมดว่างั้น
อืม สูตรใดอีกน้อนี่น้อ ทั้งกล้วยทั้ง <chuckles>
ถ้าน้ำขุ่น เอาต้นกระโพดออกแล้วก็ใส่
อืม
ฝุ่นในร่องกล้วยอีก
อืม
ให้มันกินทั้งในร่องพริกน้ำในอันนั้น
อืม อืม โอ้ นี่แหละครับ อันนี้โบราณของแท้เนาะ <chuckles> ยังหลากสายอยู่เลยครับนี่ ดูครับ อืม เฮ็ดจั่งใดพริกคือดกแท้ฮึ พริกคือดกแรงแท้
บ่บ่ดกเด้
บ่
บ่ถือว่า
ถือว่าบ่
บ่ได้พอห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดอกซ้ำเนี่ยเออปกติที่เคยเคยปลูกมามันบ่แม่นจังซี่
บ่ อืม
อันนี้น้ำมันขุ่นเลยมัน เฮ็ดหยังบ่ได้
อืม
สิใส่ปุ๋ยใส่หยังฉีดฮอร์โมนหยังก็แล้วแต่
อืม
มันสิบ่ เดี๋ยวสิล้างจานก่อน
นี่ครับ เบิ่งนี่ <chuckles> โอ้ยเนาะ จั่งแม่นขยัน อืม สายน้ำก็จั่งแม่นยาว อืม
ข้าวเหนียวม่วงมัน ปกติถ้าว่าน้ำใสยังมันสมบูรณ์มันก็สิห้าสิบมื้อกินได้เด้อกระโพด
อืม
แต่อันนี้มัน คือสิบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน น้ำมันบ่
อืม
มันเพิ่มแต่เขียวๆขึ้นมานะ
อา ได้กินคนแรกแล้วครับผม จักเจ้าของเพิ่นได้กินจักบ่ดอก <chuckles>
แต่ว่ามันสิ มันสิแก่หรือบ่ซั่นล่ะ
อืม
ยังอ่อนแฮง นั่นน่ะ ยังอ่อน
โอ๊ย ผมมักกินส่ำนี้ล่ะ หวานหวานดีส่ำนี้หนิ เอ้
มันบ่ทันขึ้นเม็ดสีม่วง
ย สุดยอดครับผม นี่
อันอันใดก็เลือกเอาไปต้มก่อนก็ได้เพื่อสิฮอดวันเสาร์เพื่อยานบ่ได้มา
<chuckles> บ่ได้มาอีหลีนั่น <chuckles>
เลือกหาเอาที่ตัวใดมันอันนั้น
อืม
ไอ้ ไอ้อันนั้นนะไอ้ตัวแห้งๆมันจังซี่นะ
ครับ
ไอ้ตัวใดยังขาวๆอย่าเผาเอา
อืม ขายข้าวโพดล่ะ ขายพริกบ่ ขายพริกแล้วขายกล้วยบ่ทีนี้
<laughs>
<laughs> โอ้ย เนาะครับ
ตัวหันมันเหลือง
อืม
โอ้ย
มันก็ยังมีต้น
แทบว่าไปบ่รอดเลยแหล้วว่าว่า
เนาะมันก็ยังมีมันยังมีต้นเขียวต้นเหลืองอยู่เลยเนาะ เบิ่งติล่ะนี่
เออคือมันก็ปลมที่ฟื้นเพราะว่าน้ำมันถึงใส
อืม อืม
แต่ก่อนเนี่ยน้ำมันสิขุ่นแห้งมันเวลาหดไปมันขมเมามันสิจับ ตะกอนมันสิจับใบบัดนี้มันก็สิทายออกซิเจนบ่ได้นะมันก็สิปิดหูไว้แล้วก็ต้นมันสิเหลือง
อืม
ใบมันสิเหลือง
อืม โอ้ ข้าวโพดมีฝักใหญ่ใหญ่เว้ย โอ้
ต้นโพดแล้วก็สิเอาฝุ่นใส่ในร่องวางตั้งวางตั้งใส่เลาะขอบนี่ก็
อืม โอ้ ผมบ่เคยเห็นเด้อ
ถ้าน้ำใสแล้วเฮ็ดจังไดก็
อืม
ไว้
บ่เคยเห็นดอกแนวนี้แหม
แต่ก่อนโอ้ยแต่ก่อนว่าแทบจะว่าโอ้ไปบ่ไหวแล้วกันว่าน้ำยังขุ่นอยู่
อืม กำลังผมเคยเห็นนี่ล่ะ ปลูกบักพริกทั้งปลูกกล้วยทั้งปลูกข้าวโพดนำกันนี่แหม ป๊าดโถ คือของแท้แท้ อืม อืม
ตรงใส่ผัก
สายพับ
ผัก
อืม โอ้ โอ้ ไหลคือเก่าน้ำ อืม ป๊าด ข้าวโพดฝักใหญ่คักเลย เฮ็ด
ปกติถ้ามันแก่มันแก่เต็มที่มันสิออกเม็ดสีม่วงนำ
อืม เฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนไปเนาะ กำลังเคยเห็นนี่ล่ะ <laughs> คนผีบ้าคือเขาว่าติ <laughs> ปลูกซะ <laughs>
หดเทื่อนึงมันจะบ่เสียเที่ยวนะหดไม่ได้ขายยาง
อืม อืม
ประมาณสิ้นเดือนแล้วสิได้เล่มออกงวดนี่งวดแรกเล่มหน่วยทางใจมันออกโอ้มันเสีย
อือ ๆ ๆ ๆ ดูครับ ดูพ่อผัดแกทำครับผมนี่ มันเป็นไปได้นะครับ สามอย่างนะครับนี่ ดูครับ ต้องบอกเลยว่าปลูกพืช โอ้ ได้เลยนะครับนี่ มีกล้วยด้วยนะครับ มีกล้วย มีข้าวโพดนะครับผม โอเคนะครับ